JingDiao JDGR สองร้อย T ไฟ Assist High Speed Machining Center ลักษณะภายนอกสูง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กว้าง สองพันแปดสิบ ยาว สองพันแปดร้อย มิลลิเมตร Floor Space ห้าจุดแปด ตารางเมตร น้ำหนัก ห้าพันเก้าร้อย กิโลกรัม ส่วนประกอบภายนอก ระบบ JingDiao เจ ดี ห้าสิบ cnc ระบบทำความเย็น ระยะการเคลื่อนที่ตามแกน X ห้าร้อย มิลลิเมตร ระยะการเคลื่อนที่ตามแกน Y สองร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ระยะการเคลื่อนที่ตามแกน Z สามร้อย มิลลิเมตร มุมการหมุนแกน B ลบหนึ่งร้อยยี่สิบถึงเก้าสิบ องศา มุมการหมุนแกน Z สามร้อยหกสิบ องศา การควบคุมวงบิดเต็มรูปแบบ เส้นผ่านศูนย์กลาง สองร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ขนาดชิ้นงานสูงสุด สองร้อยหกสิบ มิลลิเมตร รับน้ำหนักสูงสุด ห้าสิบ กิโลกรัม แกนหมุน แกนหมุนJingDiao สำหรับงานตัดเฉือนที่มีความแม่นยำสูง ความเร็วสูงสุด สามหมื่นสองพัน รอบต่อนาที ประเภทด้ามจับเครื่องมือ เอช เอส เค สามสิบสอง Tool Magazine คลังเครื่องมือแบบโซ่พร้อมแขนเปลี่ยนเครื่องมือ นิตยสารเครื่องมือ Servo การชดเชยค่าความคลาดเคลื่อนของเครื่องมือตัดในงานกัดสามมิติ ชดเชยความคลาดเคลื่อนของแนวโค้ง และความคลาดเคลื่อนของเส้นผ่านศูนย์กลางของเครื่องมือตัดที่มีมุม R ชิ้นงานที่ผ่านการตัดละเอียดระดับไมครอน เพื่อให้ได้ผิวงานระดับผิวกระจก ค่าความหยาบผิว S น้อยกว่า ห้า นาโนเมตร ใบพัด Turbocharger สำหรับรถยนต์ ระบบสายพานลำเลียงเศษโลหะ ระบบการผลิตแบบยืดหยุ่น เจ ดี เอฟ เอ็ม เอส สามสิบ ระบบลำเลียงเศษโลหะแบบมีกลวยเป็นอุปกรณ์เสริม สนใจสินค้าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่